เอออ่าคุณวาดฟัง
สวัสดีค่ะ อืม
การนี่ก็ได้มันดีที
กิน กินก๋วยเตี๋ยวกัน
มันคุยกลอยังไง
กินประกาศ
แม่จ่ายเลย
เนี่ยอยู่น้ำเอง
อร่อยไหมลูก
อร่อยนี่ขายก็
หอมมากทุกคน อยากให้กิน อร่อยมากเลยอะ
เติมหมดที่ที่ห้ามันจะเติมคนละยี่คนละร้อยแกนะ
เออ
ถ้าที่โอนโอนทีละพันสองพันมันหมดไวแกนะ
อุ้ย เป็นไงมั่ง อันนี้น้ำตก น้ำตก
เนี่ยเสาะเนียงนะบ่ทันหมดบ่ทันหมดนี่นะยังตอนที่หน้าบ้านเสาะโบรเรานี้คือคือหน้าบ้านนี่คือถือว่าแบบสุดฝีมือเลยนะแบบพูดคลั่งนะเนี่ย
อืม
เสาะบ้องนะภาพอันผุนเองอุ๊นะ
อืม หอมมากเลย หอมแบบ อยู่นู่นมันมีนะ แต่มันไม่หอมอย่างนี้นะ
อืมไอไอที่ใบใหญ่ๆไม่หอม
ที่เราซื้อน่ะเอ้ยไม่ซื้อของไทยนี่แหละ
ใบใหญ่ไม่หอมมันต้องใบเล็กนี้
เออไม่ใช่ของไทยหรอกอืม ใบเล็กๆ
หอม
หอมอันนี้เก็บจากสวนเมื่อกี้เนี่ย
เองตู้สันติ
อืม นี่อู้หู เนื้อนุ่มเลย น้ำตก เออลืมบอกใส่ตัวงอกใช้มือเยอะ เดี๋ยวกินอีก บอกเลยว่าไม่กินข้าว บอกเลยว่าไม่กินข้าวมากินแต่ก๋วยเตี๋ยว
อะไรโอยเสกอกินอะไรละ
เอคันใหญ่กี่ใหญ่กินกินประกาศ
เอาอีกไหม
เอาอีกไหม
อีกไหม
เอาได้ได้เป็นเกาเหลาอะไรอย่างงี้ก็ได้ลูกถ้าไม่เอาเส้นเยอะ กินก๋วยเตี๋ยวกันที่ร้านพี่สาว อืม
มีสักพักก็หมด
ต้องมีเสียงภาษาไม่เป็นไร ทุกคนอยากฟังภาษาเขมรอยู่แล้วอืม
เหรอ สารในฟิล์ม
พูดเราพูดเลย อืมจะเสียงในฟิล์ม นี่ผักสดๆจากสวน
จะตึกใจเดี๋ยวอะไร
ไม่เป็นไรกินเลยขนาด ขนาดเรากินที่ร้านไอ้ขาหมูยังโปรโมทให้เขาเลย หลบปงยื้อค่ะตรากิ
เออ
กัดเร็วค่ะ
อืม
ใจจะขาด ถ้าใครไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวใจจะขาด เหมือนจะกินทุกวันเนาะเหมือนจะกินทุกวันอ่ะวันไหนปิดร้านนี่
กินทุกวันพวกทำงานน่ะ
อืม อืม เป็นอาหารเที่ยงหรือเป็นอาหาร
เหมือน อืมพวกทำงานก่อสร้างเขาต้องมากินเขาไม่ได้ไง
ทำก่อสร้างอยู่ไหน
ในบ้านนี่
อ๋อพวกเขาทำงานอ่ะเขาเขาขี้เกียจหากับข้าวกลางวันเนาะกินก๋วยเตี๋ยว
วันนี้ไม่เห็นมาเลย
ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราไม่ไม่เบื่อนะอืมนี่ร้านนี้ร้านในในร้านในหมู่บ้าน นี่ น้ำตกน้ำใสได้หมด ขายมากี่กี่สิบปีแล้วเนี่ย
เนี่ย
อืม
อันนี้บ้างนะเวเลิงว่าเออันนี้เอนแต่ร้านไอ้เเขายังน่าที่มีนูนาไปเคย
หืม
เรียนบ้างนะเวเลิงเวเลิงถ้ายืนต้องการจะหาร้านที่กินในอำเภอสังขะนะเวชั่วโมงบ้างเรียนบ้างนะเวเลิง
บอกอ๋อในเพจ
อืม อืม
อืม search ได้เลยนะ อืม พี่สาวบอก search ได้ร้านก๋วยเตี๋ยว ถ้าถ้า อยากรู้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่สุดในในสุรินทร์ก็เนี่ย ร้านแม่สมจิตกับก๋วยเตี๋ยวใบมอน อืมสองสาขาพี่สาวมีทั้งสองสาขาเลยมันขึ้นในเพจเลยใช่ไหมเวลาเขา search หาใช่ไหม
อืม
นั่นคือ Google ก็เจอนะ search ใน Google ก็เจอนะ ร้านนี้ อืม
ที่เดี๋ยวคงเป๊ปซี่ว่าดะนะดะเป็นร้านอาหารนะ
อืม
เซเวเลอร์
อืม
สนิทค่ะจะได้ไอ้ไอ้นูนาเขาบอกว่าเออ search ดูเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวลุงตุ้ยนี่เขาก็บอกเพื่อนเขาว่าเออนี่ หน้าบ้านเราเองว่า
อืม
ร้านนี้อยู่ที่ไหนเขาบอกว่าหน้าบ้านเราเอง
หน้าหน้าบ้าน อืม
แล้วมันไปได้ไงไม่รู้ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ใครเป็นคนใส่ใส่
เดี๋ยวมันเออเหมือนว่าเขาพิมพ์หาไง
เซลเป๊ปซี่มั้งใส่
เซลเป๊ปซี่ มีเติมเงินด้วยนะ มี Wi-Fi ด้วย อืม
ถ้าสตุมเจ๊
กินทั้งวันเนี่ยอืม
ถ้าสตุมเจ๊สงัดបើថាកដៅมือស៊ីណា
อืม
ถ้าสตุมទៅ
ร้านเปิดแต่เช้ากินไปกินไปหมดแล้วแต่เช้า เมื่อกี้มาเต็มร้านเลยเนาะอืม
จนถึงห้าโมงเย็นหกโมงห้าโมงถึงห้าโมงเย็นตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ห้ามห้ามเออ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอันห้าโมงเย็นถ้าเกิดอยากจะกินอีกก็เปิดได้เลย เปิดไฟได้เลย <laughs> มีข้อความมาอีก
คนเรียนเลือกเรียนชอบมสี่โรงเรียนบ้านจาน
นะ
เนี่ยเรียนโรงเรียนสวยจ้าระ
อืม
แถวนี้มีโรงเรียนเหรอ
โรงเรียนบ้านจานไงที่อบตใกล้ๆ
อืม โรงเรียนนู่นที่ที่แม่บอกอะที่แม่เรียนอะประมาณกิโลหนึ่งเนาะสองกิโลเนาะ
สองกิโลสามกิโลมั้ง
ประมาณสองกิโลสามกิโลโรงเรียนที่ไปเรียนอะ
แต่อันนี้อันนี้ศูนย์เด็ก
อืม
อันนี้โรงเรียนศูนย์เด็ก
น้ำแห้งหมด
ไอ้ใบหม่อนนะตอนที่เล็กๆนะร้องไห้นะอยู่ที่นี่นี่ใบหม่อน
เนาะ
อืมใบหม่อนร้องไห้เก่งแต่ก่อนตอนเล็กๆ
อืม
ป้านะเสนอโรงเรียนหลังนี้
นะฮะ
ป้านะเสนอโรงเรียนหลังนี้
บ้านมันไกลเกินไปใช่ไหมหรือยังไง
ไม่ เสนอเสนอทางมันไม่ได้สักทีก็เลยพากันเสนอศูนย์เด็กนี่เขาบอกว่าอ้าวทำไมไม่เสนอทางน่ะ ทางหน้าบ้านตัวเองเป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่หรอกทำไมล่ะ ให้นายกมันขี่ตกเอวตายเอวหักตายไปอย่างนี้ก็พากันนัดกันกับพวกไอ้นอตเลยเอาโรงเรียนศูนย์เด็ก
เออ
ยกมือเต็มเลยเออพวกเราเสนอโรงเรียนศูนย์เด็กนะเดี๋ยวเดี๋ยวยกมือกันนะยกมืออ้าวยายไม่มีหลานทำไมต้องอยากได้โรงเรียนสักวันเราก็ต้องมีหลานเราอย่างนี้
อืม ก็ลูกหลานนะเนาะอืมลูกหลาน คนอื่นก็ได้อืม
ทีนี้พอพี่เสนอพี่ก็เป็นคนทำกับข้าวแต่ทำกับข้าวอาหารเด็กนะ
อืม
มีแต่เด็กติดใจใหญ่เลยยายเมื่อไหร่ยายจะไปทำกับข้าวอีก
ทำกับข้าวเนาะอืม
ยายทำกับ ยายทำกับข้าวถูกใจ
อร่อย
อร่อยทำก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
ผลไม้ ผลไม้ก็เน้นพวกมะละกอสุกเน้นแต่อาหารคุณภาพแหละอืมทำอาหารเด็กไม่ใส่ผงชูรสเขามีวิธีของเขาต้มน้ำซุปเด็กชอบ ไอ้ต้นหอมไอ้อ้วนๆต้นหอมที่ไปเที่ยวกับเราเนี่ยชอบอืม
มันก็ อืม ต้นหอมไม่ใส่ชูรสใส่ใส่แบบเนาะน้ำต้มผักอะเนาะหวานหวาน
ก็ใส่หอมหัวใหญ่ใส่
หอมหัวใหญ่อืม
ต้มยำงี้ใส่หอมหัวใหญ่ใส่มะเขือเทศมันก็ อืมเขาไม่ให้ใส่นะชูรสเด็กเธอเธอใส่เขาก็ไปเขาก็ไปประเมินการทำอยู่ที่อบตด้วย ว่าเราทำแบบไหน
ไม่ใช่เออไม่ได้ทำ
เขาสัมภาษณ์
อาหารเด็กเนาะง่ายๆเนาะต้องไป
อืม นั่นแหละ
ให้เขาชิมให้เขาประเมิน
ต้องผ่าน นั่นแหละ ต้องผ่านออยต้องทำอาหารไปให้เขาชิม
อืม อืม
ว่าเราทำอาหารลักษณะแบบไหนจำพวกไหน เออ
อืม
มันเหมือนกับเราไปสอบ
ไปสอบเลย
ทุกศูนย์ต้องไป
อืม แล้วเขาก็จะดูความสะอาดความนี่ด้วย
อืม แต่พี่ผิดอย่างเดียว พี่ใส่เอี้ยมเอี้ยมมันลายลายดอกเขาให้ใส่เอี้ยมสีขาว
เหรอ
อืมมึงเห็นโน่นะ
ไม่มีเหรอหรือว่ายังไง
ก็ไม่มีเอี้ยมสีขาวเนาะไม่ได้ซื้อมาเนาะ
อืม
ก็เอี้ยมธรรมดาเราเอี้ยมแต่เขาให้ใส่เอี้ยมสีขาว มันก็ไม่ผิดหรอกแต่มันก็แต่ถ้าถ้าถ้าเอาให้จริงนะต้องเป็นสีขาว
อืม
อืมก็คืออาหารเด็กเนาะเดี๋ยวก็บ้างอ้อมแต่คิดเรียนก็ให้ไปทำที่นู่นนะบางเกือบจะเธอให้ไปทำกับปรุงที่นู่นปรุงกินเนี่ยติงอุปกรณ์หมูเพียงแต่ปรุงนะแต่บางเกิดแต่เธอเลยบางตัวเธอกี่จังโอ้ยบางเธอคุยกันนะโอเคมันเข้ากันได้ไงใช่ไหม
ไปไม่ได้แล้วเนาะเรามีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยอืม
อืม เก็บเจนะบางแค่เอาไปส่งปุ๊บบางก็เอามาเลยส่งเวลาในเมืองกินเนี่ยตัวนี้วันละร้อย
อืม
แต่เองคิดถือคิดถือมันเป็นบางที่พอทาคิดซื้อของมันซื้อต้องมันซื้อได้แพงไง
อืม
พอทาคิดถึง.